We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยากอิคคิว
สวัสดีครับ
เลบรอน FamilyFun
Family Fun นะครับ
วันนี้ทุกคนคือหลายคนเนี่ยอยากให้เรารีวิวบอร์ดทั้งหมดของ Surfplus ที่เรามี
ใช่
โอ้โหเว้ย
ก็คือเราได้รีวิวแยกแต่ละตัวของ Surfplus ไปแล้ว
ใช่
บอร์ดดีแบรนด์ไทย บอร์ดอะไรต้อง
เซิร์ฟพัท
นี่ลิงก์อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
นี่เลยเซิร์ฟพร้อมบวกครับอย่าลืมอย่าลืมไปบวกกันนะครับ
ใช่กด
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเซิร์ฟพัทจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับ
ใช่แล้ว วันนี้เราจะมารีวิวให้เห็นทีเดียวเลยว่า
ใช่
Surfplus เนี่ยเขามีอยู่สามซีรีส์มีแบบไหนบ้างให้เห็นในคลิปนี้คลิปเดียวเลย
ใช่ ใช่แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับอิคคิวเลบรอนถึงห้าแสน sub เลยดีใจไหม เฮ้ยหน้าแดงมาก
อ่ามีสามรุ่นก็คือมีรุ่น
สุดหล่อปานบุรีสุดหล่อเท
อ่า สุดหล่อปานบุรีอยู่นี่ก็นี่เป็นรุ่นนี่
่ รุ่น S Gen
เอส
อ่าเราจะมี Blue Shark
อันนี้เนย ชอบ
อ่
มีเอส
มาก
เจ แล้วก็สุดหล่อปานบุรี
า
ใช่
อ่า ทีนี้เราก็จะบอกว่าในกล่องเนี่ย ที่เราซื้อมาปุ๊บในแพ็กเกจอ่ะเขาให้อะไรมาบ้าง
ใช่
ก็คือเนี่ยมันก็จะมีกล่องแบบนี้มา
นี่ผมเนี่ย
เปิดมาในกล่องปุ๊บจะเจออะไร
อ๋อนี่ครับเป็นเสื้อ
เฮ้ยเสื้อเหมือนของที่คิวใส่เลย
นี่ นี่ไงเสื้อนี้
ใช่เขาก็จะแถมเสื้อ
เออ
นี่
เขาบอกเลยเป็นแบรนด์นี่ดูเสื้อครับเราไปห้างเราจะเจอเสื้อพิมพ์ลายเนี่ย
นะ เฮ้ยยืดเปล่านี่หว่า
อ่ายืดเป้ามาร่วมกับ Surfplus คือ Surfplus เนี่ยเขามีเสื้อแถม
อ่า
แต่ไม่ใช่เสื้อแบบตามท้องตลาดกากๆมา แล้วข้างในดึงออกมาก็จะเจอนี่
โอ้
เฮ้ยทำไมมันหนักจังอะนะ
อย่างดีเล
นี่
ย
เฮ้ยเดี๋ยวในกล่องมีกระเป๋าอีกทีนึง
อ่า อันนี้
สุด
ใช่
ก็คือเนี่ยกระเป๋านี้ก็คือสะพายได้ด้วยนะ
ยอด
อ่าสมมติพ่อสะพายให้ดู
กระเป๋าจากเซิร์ฟพัท
เนี่ยมันก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้
อ๋อในโอเค
เนี่ยก็คือเราไปเล่นได้เลยโดยที่มีกระเป๋าใบเดียว
แล้วเราก็จะดึงบอร์ดออกมาเป็นบอร์ดสุดหล่อปานบุร
โอ้โ
ี
อ่าที่มาของสุดหล่อปานบุรีก็รู้แล้วว่าเป็น
ห
ต้นตาลนะ
ต้นตาลสามต้นที่จังหวัด
เฮ้ยลาย
ประจวบก็คือปรานบุรีนะครับ นี่ก็คือลายแบบนี้เลย
เออ
เราไปเราก็จะเห็นแบบนี้เลยเนาะที่ปรานบุรี
ใช่ บอกเลย
ดู
ถุงเบลเลอร์
คุ้มครับ นี่มาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยก็แล้วกันว่าในเนี้ยมีอะไรบ้าง
ไหน
มีล้อแถมอ่ะทุกคนเนี่ย
เฮ้ยเขาแถมล้อมาด้วย
ใช่แถมล้อด้วยสี่อัน
ใช่ นี่แต่อันเนี้ยครับแล้วก็มีอันต่อไปก็คือ
เออดีดี
อันนี้คือ
ดูฮะ
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก แถม bushing
เฮ้ย bushing
ผมยังไม่เคยซื้อเซิร์ฟที่ไหนแล้วแถม bushing และแถมทำไมตั้งแปดตัว อยากจะถามพี่ป๊อปครับ
เออ
และทุกแปดตัวแถมแหวนรอง ใช้อันเดิมได้ไหม
เออ
ได้แต่ว่าให้มาอีก
ได้
ใช้ได้ยาวๆครับทุกคน
ให้ยันไพวอตอ่ะ
เออ
นี่อันต่อไป
คุ้มต่อไป
skate tool แล้วก็ยางลบลบ grip tape
มียางลบอีก
ใช่ครับ พอเราใส่นี่กลายเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่เลย
เออโดราเอมอนหุย
ใช่โดเรมอน
ก็เห็นมีโนบิตะแล้วก็ซูนิโอแล้วไง
โหซูนิโอ
แล้วนุ่นใจแอนอยู่นู่น
เฮ้ย
ก็คือประมาณว่าถ้าซื้อบอร์ดนี้แล้วคุณไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้ว
อ่า
อืม
ก็อาจจะระบีมาให้ด้วยครับทุกคน
อ๋อ
อ๋อ ก็คือประมาณว่าถ้าซื้อปุ๊บเนี่ย ทางพี่ป๊อปเนี่ยเขา service มาให้เลยจาระบีเต็มทุกล้อ
ใช่ ใช่
แล้วก็ให้ล้อมาทั้งหมดแปดอัน
เออ
โอเค
ใช่
มันจะมีทั้งหมดสามลาย
เจ็ดเจ็ดนะ
เจคิว
เออ
บูชาครับผม
สุดหล่อปานบุรีครับ
โอ้โห
เอ๊แต่เราบอกกันเลยนะว่า
อ่า
เราจะมารีวิวบอร์ดทุกอันเลย
พอเราเห็นสามบอร์ดนี้ขนาดนะครับ อันนี้ขนาดสามสิบสาม
สามสิบสาม
อ่า อันนี้
ขนาดสามสิบสองครับ
และอันนั้นนะครับ สามสิบเอ็ด
สุดหล่อบำรีความกว้างสิบบูชาก็เหมือนกันนะแต่เอสเจน
กว้างสิบ เอเจน เก้าจุดห้า
ความกว้าง เก้าจุดห้า
ประมาณว่า
อ๋อ
นะแต่เอสเจน
กว้างสิบ เอเจน เก้าจุดห้า
ความกว้าง เก้าจุดห้า
ประมาณว่า
อ๋อ
คุณซื้อบอร์ดบอร์ดจาก Surfplus เนี่ย คุณเลือกเลย feeling คล้ายๆกันหมด เพราะทุกตัวเป็นระบบ truck ซี
ซี เอ็กซ์
เอ็กซ์ สี่ เป็นเวอร์ชันสาม
ใช่
truck เดียวกันหมด bushing แบบเดียวกันหมดความแข็ง
อือ
แปดสิบห้า
อือล้อขนาดเจ็ดสิบครับเจ็ดสิบหมดเลย
ล้อเท่ากันหมด เจ็ดสิบ ความกว้าง ห้าสิบเอ็ด ความแข็ง เจ็ดสิบแปด เอ
แต่ว่า
snap ดังด้วย
ใช่แต่ลืมบอกครับทุกคนคือล้อแถมเนี่ยอุ้ยถ้าใครไม่ชอบล้อใหญ่อยากเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนได้เพราะความใหญ่มันคนละใหญ่
ใช่ ใช่ ล้อเล็กก็จะแถมเนี่ย
อ๋อ
ขนาด ขนาดล้อเล็กคือ หกสิบห้า เหมือนกันหมด
โอเค
ต่างกัน ต่างกันแค่ขนาด
ใช่
อ่า แล้วดูครับ บอร์ดทั้งสามอันนอกจากจะออกแบบมาสวยแล้ว truck คนละสีด้วยนะ
แถม bushing คนละสีด้วยครับ
อืม
อ่า อย่างอันเนี้ย รุ่นสุดหล่อปานบุรีก็คือเป็น truck ขาว
ทักสีขาว
bushing ส้ม
ใช่
เอ้ย
อันนี้เป็น truck ดำ bushing ดำครับ
อ่า แล้วรุ่นเอเจนลาเลบอน
ก็อันนี้ครับนี่
อ่า
นี่ truck สีขาวครับนี่
ไม่เดี๋ยวสีเงิน
เฮ้ยสีเงินสีเงิน <laughs> อ่ะยังไง
สีเงิน เออ ก็คือปั๊ม Surfplus สวยงาม
เออมันมี
อ่า
มีสัญลักษณ์ด้วยของแต่ละบอร์ดอันนี้อะสีดำ
อ่าเนี่ยอ่ะ เนี่ย
เซอร์ไพร
อ่า
อ่ะของเลบอนอะอ๋อสี
ส์
โอเค
เงินโอเค
โอเคครับ
โอเคได้
แล้วก็นี่ดูด้านหน้า grip tape
นี่ฮะ
เซิร์ฟพัท
grip tape
แล้วก็
grip tape สวยมาก
เซิร์ฟพัทเออ
อืม ใช่
แล้วก็เซิร์ฟพัดแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นรอยนี้นะเพราะเราไปกระทืบกระทืบดูกระทืบดูเลย
ก็คือประมาณเออ ใช่เราเล่นมาแล้ว
กระทืบเลยเหรอ
ใช่คือต้องบอกเลยว่าบอร์ดนี้นะทุกคนแข็งแรงครับทุกคนเราเล่น
ใช่ไม้อะไรเนี่ย อันเนี้ย
อันนี้เป็นไม้เมเปิลจิต
โอ้โห
สำหรับผมความเย็นที่ดีที่ สุดนะที่รับเท้าที่สุดก็คือ S Gen เพราะดูดิ
ใช่เพราะว่ามันมันมีความเว้าแล้ว
ว้าว
เออ
ขึ้นตรงนี้อันนี้หลายคนชอบมากจะเป็น concave แบบนี้หน้าแหลม
อ่ะ หน้าแหลมทรงเป็นแบบเซิร์ฟเลยอ่ะ
อ่า
ฉลาม
อ่าปลาฉลามส่วนสุดหล่อปรานบุรีก็คือปัจเจเป็น
เรียบง่าย
เป็นไม้ไม้สวยเก็บเทป
อ่าแต่ทุกรุ่นก็คือ tail รับเท้าหมดนะครับ
โอเคปะ
โอเค
Surf Plus นะทุกคนเขายังมีแบบ custom ด้วย
อ่าอ่าเราลืมบอกว่าของเซิร์ฟของ
นะ
SurfPlus เนี่ยนอกจากจะมีสามซีรีส์เนี้ยร้านเนี้ยยัง custom ด้วยก็คือคุณยังต้องการบอร์ดขนาดไหนรูปแบบไหนใส่ truck อะไรล้ออะไรเขามีให้หมดอย่าง
นี่
อ่ามีอันนั้น
เช่นอันเนี้ย
คือผมชอบ Blue Shark
ใช่เขาชอบ Blue Shark
ผมก็
สามล้อ
เอาล้อลองแบบให้มันเป็น feel
อ่าเป็นสามล้อ
เซิร์ฟสามล้อ
เออ
จะได้ feel เหมือนเล่นเซิร์ฟในทะเล
ถูก
ใช่
ยาวเลยนี่
นี่
นี่สามล้อ
มาอีกอันนึงหลังเลบอน
นี่ฮะเป็นสำหรับเด็กนะทุกคน
อันนี้
อ่า
นี่
custom มีสามลายปะ
อันนี้เล่นง่ายมาก
custom เนี่ยเราใช้ลายอะไรก็ได้มีลายที่ตัวเองชอบก็ได้
อ่าอ๋อ
เลือกมาแล้วอันนี้ก็เป็น
เนี่ยทุกคนข้างหลังนี่
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุด
อันนี้เรียบบอร์ดของผมนะข้างหลังคือเท่มากเลยนะ
อ่าฮะ
บางบางคนแบบ สาวน่ารักจังเลยครับ
หรือยังไง
เนี่ยสามารถถือหิ้วไปได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
บอร์ดนี้เหมาะกับเด็กแล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหม
เออพกพาสะดวก
ใช่
ใช่ราคาถูกด้วยอ่าราคาสุดหล่อปรานบุรีเนี่ยประมาณ
และเล่นง่ายด้วย
หกพันสองร้อย
ใช่
อ่า
ห้าสิบ ถ้าจำไม่ผิด
ประมาณสองร้อย
อันนี้ ห้าพันแปด
อันนี้ห้าพัน
ห้าพันหก หรือราคาจะมีพิเศษด้วย
ตามโปรโมชั่น
ก็คือเข้าไปกดในเพจเซิร์ฟพลัสกดติดตามไว้
ใช่คือประมาณ ใช่ฮะ
อ่า
แต่อันของเลบอนก็คือสองพันห้า
ของเลบอน สองพันห้าร้อย ดีมากอันนี้ผม confirm เลย
ใช่อันนี้โคตรคุ้ม
โอเค
ฝากไว้ด้วยบอร์ดดีแบรนด์ไทย
บอลอะไรก็ต้องเซิร์ฟพัสเซิร์ฟพร้อมบวกครับไป
ใช่เดี๋ยวเราไปบวกกันเลยไป
ไปบวกกับฝนฮะไป
We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up. We don't need no sleep because the party don't stop. So put your hands on me and turn me on, turn me up.
เฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูนะครับก็คือเราเลือกตามความถนัดเลยเมื่อขนาดมันสามสิบสามเนี่ยเพราะเขาก็ต้องเหมาะกับ สุดหล่อปานบุรี
ใช่ อันนี้สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดก็เล็กสุดก็เหมาะกับเลบอน
สามสองสำหรับผมครับ
เหมาะกับ อิคคิวจริงๆเนี่ยพ่อก็บอกเลยเล่นได้ทุกบอร์ดนะแต่เราก็เลือกที่เราชอบที่สุด
อืม อืม
โอเคเดี๋ยวลองไปเล่นดูว่าเป็นยังไงไป
ไป อุ้ย
ไปบอลตาม อิคคิวไป
มาแรงกว่าใครเลยบอดชาร์ก
ฮ่า
ตามมาติดติด
เอสเจน
เฮ้ย
ปั๊มมันครับทุกคน
ก็คือ feeling ของการ carve carve ดีมาก carve ดีสุดๆหนึบ มั่นคง
ปั๊มมันมากครับ
อ่าแล้วนี่เป็นบอร์ดบอร์ดสุดหล่อปานบุรีนะ คุณพ่อก๊อฟกำลังคราฟให้ดูอยู่
ใช่ครับ คือดูครับลึกมาก
อ่า อ่า
นี่ครับ
เดี๋ยวมาดูบอร์ดต่อไปของบูชาร์จของ อิคคิว ดู ครับเป็นไงบ้าง อิคคิว
ครับดีครับเล่นมันมากหน้าไวด้วย
อ๋อดึบเอาอยู่อะเลบอน
มั่นคง
S บอร์ด S บอร์ด S ยังไง
เอส เจ ครับ เอส เจ
S Gen รู้
ปั๊มดีลื่นมาก
อ่ะเดี๋ยว อิคคิว snap ให้ดูนะว่า ล้อของเซิร์ฟพัทเนี่ยดังโดย เฮ้ย
เฮ้ยขับมาเร็วเกิน
อะยังไง
อ่าดูครับเดี๋ยว
อ่า
อ่า
เรามาดู เฮ้ย มีเสียงด้วยอ่ะ
คือเสียงดังกว่านี้แต่นี่คือ ฝนกำลังตกเรา snap แรงไม่ได้แต่ว่าข้อที่อยากจะพูดเลยคือ
เนี่ย
snap ง่าย
เออ
อ่าดูนะแค่หมุนแค่นี้
ollie ง่ายด้วย
เฮ้ย
ดูนะหมุนนิดเดียว
ไปแล้ว
ollie ง่ายด้วยครับเพราะว่า
หมุนนิดเดียวตก
เออ
เทลรับเท้า
อ่าไหนคิวอ่ะ
ollie ง่ายมาก เนี่ย เทลรับเท้า
ไหน เอ้า ล่วงอีกคนนึงละ ยังไง อันนี้คืออะไร manual
คลิกแคกคลิกแคก manual หน่อย manual หน่อยบอล
manual manual
เอ๊ะ จัดให้
เราไม่ต้องขยื่นที่ก็ได้ให้มันไหลแล้วยกเลยบอล ยกเลยหมุน
ใส่แล้วยกเลย
เออ เฮ้ย
ไม่ต้องเอาแนวจีเอาอยู่กับที่แล้วก็นิดเดียวแล้วก็ยก
อย่างเงี้ย
หมุนหน่อยหมุนตัวหน่อยเออ
โอ้ยแน่นวดครับแน่นวด
โอเคครับไม่เป็นไร
นี่นะครับ
เรามี carve แล้วเรามี snap เดี๋ยวเราจะให้
อ่า
อิคคิว เลบอน ขึ้น pump track
เนี่ยนะ
สามอันเลย
จัดไป โอเค โอเค อีกรอบนึง
เดี๋ยวเขาขึ้นมาหน่อยนะ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้
เออ สุดยอด เด็กๆนี่ทางบ้านนี่กุมหัว เอ้ย มาแล้ว หนึบไหมเด็กๆ
น้ำอยู่ในน้ำ
เอออีกคนนี้ก็มาอีก ดึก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 โอเค แล้วมามาอีกคน อะไรเนี่ย โอ้โห
ได้ครับ
<laughs>
และนี่ก็เป็นหนึ่งในบอร์ดที่พ่อกอล์ฟ อิคคิว เลบรอนแนะนำเลยถึงจะบอกว่าอวยเพราะเป็นสปอนเซอร์เราใช่ไหมใช่แต่ถ้าคุณได้ลองแล้วคุณจะติดใจครับ
เออ
เราลองมาทุกแบบคุณเห็นบอร์ดเราแล้วเรามีแทบทุก truck หนึ่งในสิ่งที่เราพกไปทุกที่เสมอจะเห็นว่าเราเอา Surf Plus ไปเพราะว่ามันเหมาะกับการเล่นทุกสถานการณ์
เออ
นะครับอันเนี้ย อ่าคืออยากได้ปั๊มหนึบปั๊มอะไร
โอเค
truck นี้อยากให้อ่อนกว่านี้ปรับให้อ่อนได้ดูการเด้งดูครับ
ปรับได้ ปรับล้อได้อีก
ดูดิเด้งเด้งมากสปริงลื่นปื๊ด snap ดัง
เออ
แล้วก็ ลายสวยทุกอัน แนะนำเลยถ้าเหมาะกับผู้ใหญ่นะ ถ้าสูงร้อยแปดสิบขึ้นไปเนี่ยแนะนำเป็นอันนี้ดีกว่าก็คือสุดหล่อปรานบุรีเพราะว่ามันยาวสามสิบสาม
อืม
เรื่อง wheelbase ไม่ต้องห่วงสั้นก็ wheelbase ยาว แต่นี่มันเหมาะนะครับส่วนสำหรับเด็กเนี่ยถ้ามันเล่นอันนี้อาจจะยาวไปก็จะเป็นนุ่น
อืม
เลบอนถือเอเจนของเลบอนมาพูดกับเอเจนของเลบอนแนะแนะนำยังไงถือว่าด้วยถ้าสำหรับเด็กเลบอนแนะนำหน่อยอันนี้มันเหมาะกับเลบอนยังไงบ้าง
นะ
อันนี้มันเหมาะมากเลยครับจบ
อ๋อจบนะ
โอ้โห ส
หมายถึงั้ว่ามันเป็นบอร์ดจบว่างั้นเถอะ
นๆว่ะ
อ๋อโอเคแล้วมันเล่น feeling เป็นยังไงอะไรยังไง
ก็ปั๊มง่าย
ปั๊มง่ายแล้วอะไรอีกมีอะไรอีกอยากจะพูดไหม
จบ ก็ครับดี
พับดีปั๊มง่ายขึ้น pump track เป็นไงมั่นคงไหม
ลื่น
ฮะลื่นหัวแตก
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ มั่นคงไหมตอนขึ้น pump track
มั่นคงครับสแนปได้ครับ
โอเค
เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเอง
เอ้ย
อ่าบูชาเป็นยังไง
สำหรับผมนะเหมาะกับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แล้วเพราะความใหญ่ความอะไรมันก็ดีครับทุกคนแล้วก็เล่นมั่นคงได้เห็นไหมผมยังยืนแล้วมั่นคงเลยบอร์ดเล่นเซิร์ฟพาร์ทคือทุกอันเนี่ยเจ๋งหมดเลยครับเหมาะสำหรับทุกคนเลยแหละ
เออ
ใช่เมื่อกี้พ่อก๊อฟลองอันใหญ่สุดไปแล้วเล็กสุดขอลองรุ่นนี้หน่อย
อ่ะ บูชาร์จ
คือเดี๋ยวเขาจะหาว่าเฮ้ยเหมาะกับเด็กอย่างเดียวหรือเปล่าดู
ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง
แต่ต้องบอกนะว่าพ่อไม่ได้เล่นเก่งนะครับ พ่อก็ไม่เล่นเก่งนะคือเล่นแบบเหมือนเล่นเอาไว้โชว์โชว์สาวอย่างเดียวอุ้ยแม่อยู่ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่า เฮ้ย
โชว์แบบ เอฟ ซี
รัศมีมาจากต้นไม้ตรงนู้น
ดูครับ มันแบบความเป็น Blue Shark อะหน้ามันแหลมแล้วมันดู เฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
ดีอะปึ๊บ
ยังไง เฮ้ย นี่คือล้อของเขา
เนี่ย snap ดังทุกอันเลยม้วนนิดเดียวฝึก
ปัดโธ่
snap ม้วนนิดเดียว เนี่ย ดีมากเลยครับ
ดีมาก
เออมือแบบกวักน้ำมาเลย